เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับ PUBG Mobile นะครับผมจะพร้อมแล้วไปเจอในเกมกันได้เลยยาฮู ฉันคือคอมเมนไรเดอร์ ฮ่า <laughs> โอ้ย ลงไหนบ้างมาลงไหนลงไหน
ลงชั้น ลง ลงโพชิงกิอ่ะไม่ใช่ ไม่มีเธอมันนี่มันไม่ใช่เหมือนกันนี่
ตอนนี้ไงเห็นก็อดซิลล่าไหมอยู่เนี่ยใช่ไหม
เออก็โพชิงกิเอง นี่ไง
เห็นตรงนี้เลย นี่
ไม่รู้หรอก เป็นไปจริง
ก็เล่นพับจีกับหลานนะครับผมหลานสาว
คนบนไม่มีใครพูดเลยเลย
อัดโดดเลยพี่น้อง
อุ้ยมีอะไรวะนี่ ไม่ก็ใส่หาหิวอะไรมาหรอก
จะรอดไหมเนาะ และนี่ก็คือ
ตาย
PUBG Mobile <laughs> ลงท่าแรงกูเนี่ย ดูทั้งข้างๆด้วยเผื่อมีคน
นุใส่อะไรมานี่ เก่ง
<laughs>
ทุเรศว่ะ
มีคนมีคนมีคนข้างหน้ามีคนเด้อ
前方に敵がいるよ。
ซิมบูหรือข้างในอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีสองที่
เฮ้ยกลัวอะไรมัน อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดอย่าไปคิดเยอะ
มี ตรงนี้ลงหนึ่งคน
ลงตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆเนี่ยมันลงบ้านข้างๆแล้วนี่เรียบร้อย แยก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  <laughs> แยกกันเร็วมาเอาปืนแล้ว <laughs> มา ใครยิงกูเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
อาไปหาแป๊บนึง
มีโซนนะ
<laughs> อันนั้นแน่
แต่
อันนั้นแน่
ยาหลอยพิษไปซะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่อะไร ของอะไรเลย
เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้มีคนอยู่ใกล้ จะตายวันนี้แล้ว
นี่ว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีน้อย
เจ้าบอทเหรอมีคนอยู่ทางอาเนี่ย
ว่ะ
เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย
ยิงว่ะ
ข้างๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
ไปว่ะ ไหน
ในบ้านในบ้านในบ้านออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่เหรอ
สองตัวนะสองตัวนะ ในบ้านในบ้านในบ้าน
ข้างบนมั้ง
เดี๋ยววิ่งมั่วอย่างนั้นเนี่ย
ไหนวะ
เราจะไปหาก้อนจีลา คนมันบอดว่า เจ้าเจ้าเจ้าอ๋อนั่นจะได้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 
เอาตัวมาร์กออก เอาตัวมาร์กออกดิ มองไม่ถนัด
ยังไงนี่ไงนี่ไงเต็มเลยเต็มเลย ระวัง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 
ไหน
อยู่ข้างหน้าเนี่ย บนหัวบนหัวบนหัว ระวังระวังอยู่บนหัว
อ๋อ
เห็นระเบิดไหมเห็นระเบิดไหม
เอาลูกกูหมอบ
มันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ในบ้าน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 ระวังหัว เออควายโดนระเบิดตาย นี่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแยกย้ายกันเก็บของมีคนมาแถวเนี้ย ไม่น่ามีนะครับผมลงได้เลยครับตอนนี้ อย่าให้ตายโง่ๆอย่างเมื่อกี้นี้นะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นพับจีดูนะคะ เราเล่นไม่เป็นหรอกค่ะ
ไม่ไปเล่นทำไมอะ
ไม่รู้
ให้ตายที่ฟรี
เล่นเป็นค่ะ เล่นเป็นแบบพอได้ แต่ไม่ได้เก่ง แบบปรมาจารย์ มันจะมีบอทเดินมาค่ะดูนะ แล้วบอช ต้องมาไปตรงคิงคองไปเก็บยาวิเศษ ไม่ใช่นะเจอแบนว่ะ วีวี วีวี
อ่ะ
ไม่มีเอเคเลย
หาดูมันอยู่ในบ้านนั่นแหละ
เคอยู่ไหนวะ มาเราไปหาคิงคองดีกว่า เก็บยาวิเศษ
ของพร้อมยังไปขาคน
ไปว่ะ
เดี๋ยวขอ
ไปตรงคิงคองอะ
อาพาไป
ต่อไปเราก็จะมายากันนะบ๊
ไปเลยครับไปเลยชิงของอยู่ไหนเนี่ย ใช่ครับ มาขึ้นเรือขึ้นเรือเร็ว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  นี่เรือเป็ดหน่อยเห็นยัง <laughs> เท่ไหม <laughs> เราจะไปตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
ตรงอันหลังขึ้นอะไรวะ นี่เองต้องไปอยู่แถวๆนั้น
เออเรือค่ะทำไมไม่โค้งให้วะ
โอ้ยจะถึงสักทีไหม
ไปเลยพี่น้องเรือเป็ดเหลืองน้อย
แล้วน้อยคอย แต่
พลทหารดูสองข้างทางเอาไว้มีคนมาบุกเราหรือเปล่าถือปืน เล็งไปซ้ายขวา ไปดูมัน ถ้ามีคนก็ยิงได้เลย โอ้ยเรือกูน้ำมันหมดหรือเปล่าวะ
ยัง
อ้า ชนก้อนหินไม่ชนหรอกนะ เรือกูพังโคกเฉยเลย เอาลงไปหมดเวลาแล้วครับ ไปฆ่ามัน
นี่นะมันมีข้างหลังอยู่ลำนึงนั่นน่ะ
เออช่างมัน โอ้โหเป็นอย่าง ที่ได้ขาคนไปนอกมันเนี่ย
ไอ้ตลาดดีกว่า แล้วคนรู้พ่อข้างหลังมีคน
วิ่งวิ่งวิ่งนี่อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน วิ่งหนีมัน วิ่งไปอย่างไม่หยุดยั้งหนีมันเร็ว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  อย่าให้มันตีได้นะถ้าตีเลือดลดเลยล่ะ เคยดูคองสกอลไอแลนด์ไหม
ช่วยด้วย วิ่งกิงของ ยืนแม่งกระโบเลย
เออโอ้ย
มันตามมาตูดไปอ่ะ
อ่า
มันพูดอะไรวะ
เรียบร้อยอะไรนะ
โดนอะไรเมื่อกี้นี่
คนไหมเห็นไหมข้างหลังอะ เห็นคนไหมนะวิ่งอยู่น่ะข้างบน
ยิงมัน
นะปั๊มยาพี่น้อง
มันหมอบอยู่ ปืนกูดีจิ๊บหายไอ้สัตว์
ยิงให้โดนไปไหนมันอยู่ไหน
แม่งยิงไม่โดน
ไหนมันอยู่ไหนบอกอ่านเลย
Enemies ahead!
โอ้ยไอ้บอส ไหนตัวมันไหนตัวมันไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่ไหน
มันหมอบอยู่ข้างบนนั่นแหละ น้องความยาว ผมจะเข้าไปตายดีกว่า ไม่อยากใส่สีนี่มาเลยบัดเสีย
ระวัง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  ระวังระวัง ระวังด้วยพลทหาร มันอยู่บนเนี่ยบนตึกเนี่ยหอระฆังปีศาจเนี่ย
อันนี้
โอเคมันตาย
เอาเพื่อนมันตายยัง
ไหนเพื่อนมันเห็นไหมเห็นตัวเดียวนะ
ใช่ตรงที่มันอยู่หอคอยไหมตัวนี้
เออมาดมเมื่อกี้ ไปยิงตัวข้างล่างไปยิงตัวข้างล่างเร็ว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 
เอาตัวนี้
นี่แหละเรียกใบสัน
ตำน้ำไปกับเพื่อนแล้ว นี่ มีบัตรเปลี่ยนชื่อไปทำอะไรวะอยากรู้
ว่าเปลี่ยนชื่อไหม นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่รู้จะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีต้องมีแต่ใจ มีแต่เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอน3 ปีที่แล้วทุย ดูเหล็กเกมดีกว่า
เร็วเร็วเร็วมันกำลังน็อกเออมันเจ็บมันเจ็บนัก
นี่ข้างหน้าหนูเนี่ย
ยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลยอยู่ไหน
เจ็บเจ็บเจ็บ
เรียบร้อย
หนู
เอ้าตายเลย โอ้ยบอทยิง
ต้องหนูอ่ะต้องหนูตายน่ะตัวนั่นน่ะคน
ไหนวะไหนวะไหนวะ เฮ้ยยิงหมดเลยเหรอ
ไปก่อนคนเยอะ
นายยิงคนเดียวหมดเลยเหรออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นายยิงคนเดียวหมดเลยเหรอ
คนเยอะคนเยอะ
นายจะแบ่งเราบ้างเหรอนายไหนวะแม่งอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เฮ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
บนเขา
นี่นาย
เจอมันเจอ
ไม่ต้องมา <laughs> และแล้วเราก็กลายเป็นกล้อง
ออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ อร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน